สูงห้าสิบเซนว่าซั่น
หน้าตักเก้านิ้วสูงห้าสิบเซนนะ
แม่นก็เลยเป็นที่มาจังซี่ล่ะ
อ๋อเป็นที่มาของตัวเลขนะครับผม
ที่มา
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางของ หลวงปู่ดงสร้างภัยเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมิดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ ก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่า พระอาจารย์จะได้แนวทางตัวใดหรือว่าพระอาจารย์จะนิมิต เห็นแนวทางแบบใดนะคะก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ยกเว้นไว้ระงับไว้รูป ตั้งสูงสองเมตรพุ่นนะเลยบ่ให้เพิ่นปั้น
ครับผม
ได้ให้มาเดี๋ยวเราเอาเอาขอซ้ำนี้ก่อน
อ่ะขออนุญาต ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับผมมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสมา ที่ที่วัดเนาะหรือว่า
โนนสร้างสำนักปฏิบัติธรรม
สำนักสงฆ์นะ อ๋อสำนัก
สำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไผ่
สำนักสงฆ์โนนสร้างไผ่นะครับผม หลังจากผมบ่ได้มาโดนเนาะ <laughs> นะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางนะครับผมด้วย หลวงปู่ได้นิมิตบ่ครับผม
แม่น
อ๋อ เป็นนิมิตนะครับผม
คือว่าอัน รูปนั่นล่ะรูปเพิ่นเขาสิมาสร้างรูปเหมือนปู่พันนะ
ครับผม
เขาจะเอามาที่ เขาเจ้าสิมาสร้างให้รูปรูปใหญ่สูงสองเมตร สองเมตร ความสูงนะ
ครับ
สองเมตร รูปนั่งสูงสูงสองเมตร
ครับผม
ขานั่ง บัดนี้เลยบ่ให้เขาเจ้าสร้างแล้วนะใบ
ครับ
ที่นี่เพิ่นจะเลยขอรูปรูปรูปหน่อยก่อน
อ๋อขอรูปหน่อยก่อน
เออหน้าตักเก้านิ้วสูงห้าสิบเซนว่าซั่น
หน้าตักเก้านิ้วสูงห้าสิบเซนนะ
แม่นก็เลยเป็นที่มาจังซี่ล่ะ
อ๋อเป็นที่มาของตัวเลขนะครับผม
ที่มา
ที่หลวงปู่เขียนให้ไว้นะครับผม อ๋อเป็น หน้าตักเก้านิ้วสูงห้าสิบเซนนะครับผม
แม่น แม่น
อ๋อก็จะบ่จะเป็นรูป รูปเหมือนองค์องค์เล็กก่อนรูป
เออสิเพิ่นสิเฮ็ดเอาว่าให้รูปนี้องค์องค์เล็กก่อนแต่ว่าองค์ใหญ่บ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใหม่บ่ทันได้ว่าซั่น
อ๋อ อ๋อ ครับ
เฮ็ดบ่บ่ทันให้เฮ็ดบ่อนุญาตให้เฮ็ด
อ๋อ ครับผมเพราะว่าต้องเฮ็ด รูปเหมือนองค์เล็กเสร็จ
แม่น
นะครับผมค่อยจะได้เฮ็ดองค์ใหญ่นะครับผม สำหรับของ หลวงปู่เขียนมาไว้ให้นะครับผมเป็น ที่ว่าแปลออกจากในนิมิตแม่นบ่ครับผม
แม่นแม่นแปลออกมาแล้วแปลให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแปลออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็น
อืม
ขออนุญาตนะครับ เป็นห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์นะครับแล้วก็เก้าศูนย์สี่นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม ฝันว่าปู่คำพันธ์เห็นเห็นปู่คำพันธ์
แม่นแม่น
ปู่คำพันธ์ พอดีผมก็บ่ได้มาดูเนาะ
เออ
ศาลาก็ เกือบจะแล้วแล้วนะครับผมหลังคาก็ เสร็จแล้วเหลือแต่ด้านข้างนะครับ มีมีบุญบ่ครับหลวงปู่
มีมีหลายช่องมีแล้วมาวังหันสิบหกสิบเจ็ดยี่สิบละแม่วังหัน
อืม ครับ
ยี่สิบสองมาเต็มออบนี่เบิดละ
อ๋อครับผม
วังหัน เขามาสองงวดติดแล้วเนาะ
อ๋อสองเก้าสอง
ศูนย์เก้ากับศูนย์หกเขามาเสียงติด
อ๋อศูนย์เก้าศูนย์หกเข้า
แมน
ครับผมเข้าติดติดเลยนะครับ
อ่า อ่ามันก็มันก็มันก็มาทำล็อกกับที่เขาก็ตั้งหนามัน
<laughs> ครับ
เป็นหนึ่งเก้าแล้ว
อ๋อครับ
อะไรอันนี้
บุญบุญนี่เสร็จแล้วบ่ครับหลวงปู่ เป็น
บุญวันที่สองที่สองกรกฎาคม
สองกรกฎาคมเป็นบุญ
แม่น แม่น
บุญอีหยังครับผมบุญ
พระเจ้าสิมาทอดอัน
เวท
พระประธานใหญ่
อ๋อทอดพระประธานใหญ่นะครับวันที่สองกรกฎาคมนะครับจดไว้นำเด้อครับเด้อ
เนี่ยพระประธานใหญ่ สูงสองร้อยแปดสิบเซนติเมตร
สองร้อยแปดสิบเซน
เนี่ยความสูง
สองกรกฎาค
หน้าตักหกสิบนิ้ว
มตักหกสิบนิ้ว
จากกาฬสินธุ์เนาะจะมาทอด
ครับผมสิมาทอดถวายนะครับ
แม่น ถวายเรามาจัดงานไว้อาจารย์ไว้ที่อันนี้ไว้
อืมไว้
เริ่มแต่วันที่สามสิบปีละงานที่แต่สามสิบเขาจะมาแห่
อ๋อ ครับ
แห่พระที่สามสิบ
ครับผม
วันที่หนึ่งก็ทำบทซี่พาม
ครับ
วันที่สองถวาย
วันที่สองถวายนะครับ
แม่น
พอดีได้รับโชควันที่หนึ่ง วันที่สองถวายเอาบุญต่ออีกนะครับผม ผมก็ พอดีผมก็นึกว่าเป็นบุญ บุญแล้วเนาะผมยันมาบ่ทัน
บนวันวันที่ยี่วันไปวังแล้วไปวันที่ยี่สิบเก้าวันเที่ยหนึ่งวันที่ยี่สิบสองยี่สิบเก้าแล้วไปแล้ว
ครับผม ครับ
ในเดือนเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวมาคนละมือ สายหนึ่งมาจากอัน อุดรสายหนึ่งมาจากกาฬสินธุ์
ครับ
เรามาเห็น อันนี้ก็นี่ก็จะกาฬสินธุ์คือเก่าอะไรก็ได้เหมือนที่สอง
ครับ
กาฬสินธุ์คือเก่า เจ้าพระเจ้าเขากำลังกำลังสั่งพระอยู่รอพระอยู่
ครับ
จากมันหกสิบนิ้วความสูงสองเมตรแปดสิบ
ครับ สองเมตรแปดสิบ หน้าตักสี่สิบนิ้ว
หกสิบหกสิบ
โอ้หกสิบนะครับผมหน้าตักหกสิบ
หกสิบนิ้ว
ครับผมวันนี้ผมก็จะได้ขออนุญาตหลวงปู่
ไปเราเบิ่งเราเออเอออืม
เดินทางบริเวณนะครับผมบริเวณวัดให้ เอฟ ซี
เออ
ให้ชมนะครับนี่ก็เป็นสำหรับแนวทางนะครับสำหรับแนวทาง ของหลวงปู่ในนิมิตนะครับผมได้นิมิตเห็น ปู่คำพันธ์นะครับผมว่าปู่คำพันธ์ อยากได้รูปเหมือนนะครับผม
แม่น
แต่จะเฮ็ดเป็นรูปเล็กก่อนรูปเหมือนองค์เล็กก่อนนะครับก็จะเฮ็ดรูปใหญ่นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมเก้าศูนย์สี่แล้วก็ห้าเก้าศูนย์นะครับ
เลขที่ผู้ชอบนี่คือคือเก้าสี่กับศูนย์สี่
ปูผู้ชอบ เก้าสี่กับศูนย์สี่นะครับผมที่ปูชอบ เก้าสี่ศูนย์สี่นะครับ
คุณพระอย่างไรอย่าง
ครับผมวันนี้ผมก็จะได้พาเดินชมบรรยากาศ เป็นคือฝนตกแต่เป็นตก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 หยุดหยุดเนาะอ๋อสงสัยปู่เพิ่นอยากให้สายบุญรับชมแนวทางก่อนนะค่อยสิตกเพราะว่าเมื่อกี้มานี่ไปไหว้พระอยู่ในศาลาเสร็จนะพระประธานเสร็จแล้ว ตกบึมบึมมาแป๊บเดียวนะครับผมแล้วก็หยุดไปเลยนะครับผมผมก็เลยได้ได้มาตามแนวทางกับหลวงปู่นะครับผมเดินขึ้นทิศครับผมนี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับ เป็นบริเวณวัดเออบริเวณสำนักสงฆ์โนนสร้างไพนะครับผมหรือว่าสำนักปฏิบัติธรรมโนนสร้างไพนะครับผมครับผมพอพิษว่าพลาดอย่างไรขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ออกมาพอมาเจอ เอฟ ซี ใหม่ๆนะครับผมยังตกใจยังตื่นเต้นอยู่นะครับผม คนหัวตะออกจากป่าจากดง ครับนี่ก็เป็นบริเวณวัดนะครับผม ห้องน้ำห้องน้ำแล้วก็เป็นกุฏิตอนที่หลวงปู่มาอยู่แรกๆนะครับ มาจำพรรษาอยู่แรกๆนะครับผมภาพโทรศัพท์สั่นนะครับผมขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางก็ได้เป็น เก้าศูนย์สี่ นะครับผมแล้วก็ ห้าศูนย์เก้า นี่แหละนะครับผมคันแอดจำบ่ผิดนะครับเดี๋ยวแอดจะจดใส่สมุดให้รับชมอีกรอบนะครับผมตามแอดมาเลยครับ
นี่นะคะสำหรับแนวทางของปู่ดงสร้างภัยนะคะสำหรับสามตัวก็จะมี เก้าศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ ห้าเก้าศูนย์ นะคะสำหรับของแนวทางของปู่ดงสร้างภัยเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ